หรือว่าแค่ข้างใน
คือเอาข้างหน้าฮะข้างหน้าอย่างเดียวข้างหน้าอย่างเดียวตอนนี้เราจะจะเราจะกั้นประมาณสักสิบ ซ้ายขวาเนี่ยสิบเมตรแล้วข้างหน้านี่ก็โล่งตอนนี้ก็พยายามพันเจ้าของรถที่จอดอยู่เนี่ย ได้อยู่นะ
การรับสมัครเลือกตั้งวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับความพร้อมของเรา
ครับในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมมาหลายวันแล้วครับในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็อำนวยการจราจรนะครับในส่วนของการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยเราจะใช้กำลังตำรวจในการที่จะตรวจสอบ ในเรื่องต่างๆเนี่ยจำนวนทั้งหมดสามสิบห้านายนะครับในวันพรุ่งนี้ที่กีฬาเวทสองนะครับนอกจากนี้เราก็จะได้เตรียมจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนไว้จำนวนหนึ่งกองร้อยนะครับในการที่จะ
ครับ
รับมือกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้ได้ประชุมวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการจราจรซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราก็ได้มีการประสานจราจรกลางแล้วก็พื้นที่ในการจัดการจราจรซึ่งเส้นทางหลักเนี่ยทางผู้สมัครจะใช้เส้นทางวิภาวดีเข้ามาที่มิตรไมตรีนะเราจะใช้ถนนด้านหน้าเนี่ยนะครับด้านหน้าที่อยู่หลังผมเนี่ยเป็นวันเวย์นะครับวิ่งมาจากทางทางฝั่งวิภาเข้ามานะครับเป็นวันเวย์แล้วก็จะเปิด ช่องทางทั้งสองช่องทางนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นจุดด้านหน้านี่เป็นจุด ส่งส่งผู้รับสมัครนะส่งกองเชียร์ต่างๆเพื่อที่จะเดินเข้าไปที่ประตูสองในการที่จะเข้าไปที่ยิมเนเซียมครับผม
ครับตอนนี้ความพร้อมของเรา พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังครับในการดูแลความรับสมัครในวันพรุ่งนี้ครับ
ในส่วนของตำรวจพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของผู้ที่มารับสมัครรับเลือกตั้งสสในเขตกรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของการจราจรก็ขอให้เตรียมความพร้อมในการเดินทางนะครับท่านจะต้อง หาที่จอดรถนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถนนเรามีจำกัดแล้วก็ด้านหน้าของเราเราจะไม่เป็นเขตที่ห้ามจอดรถที่เห็นอยู่ด้านหลังเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้เคลื่อนย้ายนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นจุดจุดส่งคนนะครับถ้าเกิดว่าเราเราไม่ทำไว้เนี่ยมันจะทำให้การจราจรติดขัดก็ขอประชาสัมพันธ์ทุกพรรคการเมืองนะครับเมื่อท่านมาถึงหน้าประตูสองเนี่ยกรุณารีบส่งคนให้เร็วแล้วก็รีบไปหาที่ที่จอดรถอย่างที่อื่นครับ
ค่ะ ภาพรวมการข่าว